ชมครับแบบจับ ตุกตาคานนะครับ ไล่ตั้งแต่ L 34นะครับ32 36 45 47 50 18นะครับ นี่ครับ หุ่นสวมบูทนะครับ หรือว่า แบบตีบูทนะครับนี่ครับถ้ามีแท่นอัดก็สบายนะครับ นะครับ กำลังจะผลิตขายนะครับ นี่ครับ จับได้ทุกรุ่นครับนี่ รุ่นเซฟงบให้ลูกค้านะครับ ปกติทางร้านก็มีตุ๊กตาใหม่นะครับ ของ 47 ของ 50 ก็ 2,000 กว่านะครับ ถ้าตัวหน้าก็พันกว่านะครับ นี่ถ้ากลึงก็ไม่ถึงพันนะครับ ก็เซฟงบประมาณไปนะครับ โอเคครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าใช้เหล็กหล่อเยอะก็ นะครับ ถ้าว่ามันสึกเยอะก็แนะนำให้เปลี่ยนของใหม่นะครับ ถ้าว่ามันกินเป็นรูปไข่ โอเคครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับ ช่างเปรมแทรกเตอร์คูโบต้าหนองบงนะครับ โอเค